ก่อนจะไปลุยพื้นที่สีแดงเคลิด เรามาเก็บตกเล็กๆน้อยๆที่ซีโอฟาริเวอร์กันอีกสักนิด หากเราสำรวจบริเวณหนองน้ำฝั่งตะวันตก จะมีสิ่งปลูกสร้างไม้ ซึ่งเราสามารถใช้บันไดปีนขึ้นไปได้ บนนั้นเราจะเจอกับ Ancestral Follower 2 คน จัดการเขาแล้วไปตามทางเรื่อยๆ เราจะได้เจอกับพ่อค้าคนหนึ่งแอบซ่อนอยู่ แน่นอนว่ามาอยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงยากแบบนี้ คงต้องย่อยให้กลายเป็นกระดิ่งกันเสียหน่อย แต่ระวังพ่อค้าคนนี้มีท่าโจมตี Frenzy Flame ด้วย อย่าได้ประมาท
Why, kind sir?
จากนั้นถ้าเดินทางต่อไปทางทิศเหนือ เลาะริมขอบผา เราจะได้เจอกับทางข้ามไปยังขอบสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งบริเวณนั้นมี Golden Seed อยู่ด้วย อย่าลืมไปเก็บกัน และสุดท้าย ตรงบริเวณเหนือสุดจะมีลิฟท์ที่ต้องใช้ Stone Key ถึง 2 อันด้วยกัน จึงจะสามารถเปิดใช้งานได้ ซึ่งมันจะพาเราไปโผล่ยังแดนเคลิด แต่ในตอนนี้ยังไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้เส้นทางนี้ เพราะฉะนั้นเราจะข้ามมันไปก่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชินโซ Playthrough หลังจากทำตัวเป็นนักสืบ หาวิธีไปน็อกครอนอยู่คนเดียวในวิดีโอ part ที่แล้ว ตอนนี้เบาะแสที่เราได้ก็ชี้ไปที่นายพลระดาน เรานัดกันกับไลน์แล้วว่าจะไปเจอกันที่ Red Mane Castle ซึ่งตั้งอยู่ในดินแดนเคลิด และเราก็จะไปลุยกันในวิดีโอนี้ เราเริ่มต้นกันที่ Lord Grace Smoldering Church ที่เราไปเปิดไว้ตอนก่อนจะเข้า Stormveil ไม่รู้จำได้ไหม วิดีโอนี้เราจะเดินทางแบบดุยๆไปยังเป้าหมายเลย อาจจะมีแค่การไล่เปิด Lost Grace แล้วก็เก็บแผนที่ น่าจะยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะว่าสำหรับเราแล้วเนี่ย เคลิดเป็นเหมือนกับพื้นที่ optional ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องมาก็ได้ ก็สามารถเล่นจนจบเกมได้ แต่ว่าถึงแม้จะเป็นพื้นที่ทางเลือกเนี่ย ยังไงที่นี่ก็เต็มไปด้วยไอเทมเจ๋งๆ เต็มไปหมดเลย มีทั้งแบบที่สามารถไปเก็บได้แบบชิลๆ แล้วก็ต้องลงแรงปราบศัตรู หรือไม่ก็ปราบบอสไปเลย เพราะฉะนั้นแนะนำเหมือนเดิมสำหรับใครที่เล่นรอบแรก แม้ว่าศัตรูที่นี่จะโหดเอามากๆ แล้วก็รูปร่างน่ากลัวด้วย แต่ว่ามีของที่ดีซ่อนอยู่เยอะมากเช่นกัน ประเดิมด้วยอีกายักษ์ตัวนั้น ซึ่งโหดมากๆ เราจะพยายามไม่ไปมีเรื่องกับมัน แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดชมวิวแรกของเคลิด ก็ โคกคากโคกคากเอาจริงเวลาคุยกับวิญญาณพวกนี้เราคิดถึง ดาร์ธเวเดอร์ขึ้นมาเหมือนกัน ไม่มีอะไรมากเขาพูดถึงว่า ความเสื่อมสลายเนี่ยได้กัดกินทุกพื้นที่ของเคลิตไปหมดแล้ว ไม่เว้นแม้แต่เซเลียนครแห่งจอมเวท จุดจบนั้นใกล้มาถึงแล้ว แล้วก็ตรงนั้น คือฟอร์ดเกล ที่นั่นมี Ash of War เท่ๆสำหรับสายอาวุธหนักอยู่ แต่เราคงจะไม่ได้ไปเก็บกัน ขอเช็คแผนที่อีกนิดนึง จริงๆก็ มี2อันตรงนี้ ที่ด้านเหนือ แต่ว่าที่ด้านเหนือเนี่ยจะง่ายกว่าถ้าเรามาจากทางฟอร์ดฟาลอต ที่เราเคยไปเปิดไว้ในวิดีโอ part แรก โอเค อย่างที่บอกอาจจะไม่ได้สำรวจอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากในวิดีโอนี้ เพราะว่าลำพังแค่เดินทางอย่างเดียวเนี่ยก็ น่าจะกินเวลาพอสมควรแล้ว อาจจะแวะแค่บางจุดเท่านั้น อันนี้คือกลุ่ม Walker <laughs> ได้มาจาก The Walking Dead ก็ตรงนี้คือด้วง ซึ่ง โจมตีทางไกลน่าจะ work กว่า หรือเปล่า โอ้ไม่ อย่าหันหัวมาสิ มันกำลังจะหายไปแล้ว มันกำลังจะหายไปแล้ว แต่ว่า <laughs> มีหมา2ตัวกำลังจะบุกมา อ้ายไม่ทัน ไม่เป็นไร ของที่อยู่ตรงนั้นก็คือ อุ้ย อ๋อใจเย็นพี่ ใจเย็น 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 ขอเก็บก่อน ขอเก็บก่อน กล่องที่ตรงนี้ก็คือ Great Sword ซึ่งก็ไม่ได้ใช้หรอก ดาบกัดเบอร์เซิร์ก โอเค กลับมาต่ออีกนิดนึง เมื่อกี้ด้วงขาว ถ้าเกิดเราจัดการมันได้เนี่ย เราก็จะได้ incantation พ่นไฟ เป็นวงกลม <laughs> หมามันยังแบบส่องเราอยู่เลย ไม่เป็นไร เราจะไม่ไปยุ่งกับมันแล้ว เส้นทางที่เราจะไปมันจะผ่าน นี่ เคเลมลูน ไม่รู้อ่านถูกไหม แต่ว่าที่เนี่ย ก็มีบอสอยู่ด้วยเหมือนกันอยู่ใต้ดินนี่แหละ แต่ว่าเราคงไม่ไปแวะเวียนอะไรกับเขาเพราะว่าไอเทมที่ได้จากเขาเนี่ย เรากำลังดูอยู่ว่ามันจะระเบิดตอนไหน <laughs> โอเคมันระเบิดแล้ว ไอเทมที่อยู่ใต้นี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับโล่ที่สามารถยิงปืนใหญ่ได้ แต่ก็นั่นแหละโล่แบบนั้นต้องเป็นพวกสาย strength โอเค เรามาส่องกล้องดู บริเวณรอบๆกันนิดนึง ตรงนี้คือ บึงเอโอเนีย ซึ่ง มีเรื่องราว เป็นของตัวเองด้วย ก็จะใกล้เคียงกับเรื่องราวที่อยู่ในบริเวณนี้แหละ แล้วก็ ตรงนั้น ก็คือ Fort Faroth ที่เราไปเก็บ Radagon Soreseal กันในวิดีโอ part แรก แล้วก็ไปตีแม่มังกร ส่วนตรงนั้นเป็นDY Tower ของเคลิต ตอนนี้เป็นที่อยู่ของพวกBlack Flame Monk ถ้าจะไม่ผิดนะ มีบอสอยู่ด้วย โอเค มีตรงไหนอีกที่น่าพูดถึง อันนั้น Fort Gael ซึ่งเราไม่ได้ไป อ้อตรงนั้นคือโบสถ์มังกร ซึ่งเดี๋ยวเราจะแวะไปดูกันนิดนึง คล้ายๆกับโบสถ์มังกรที่อยู่ตรงริมเกรฟนั่นแหละ แล้วก็อันนั้นก็คือRed Main Castle ก็คือสถานที่ที่เราจะไปกัน แต่ว่าจะให้ดูอะไรนิดนึง ตรงนี้มีกะโหลกยักษ์คล้ายกะโหลกมนุษย์อยู่ด้วย เราเคยไปดูพวก วิดีโอวิเคราะห์ของเมืองนอกมา เหมือนช่วงที่เขาทดสอบเบต้ากันอะ ตามฉากในริมเกรฟอะจะมีพวกซากหัวกะโหลกแบบเนี้ยอยู่ด้วย แต่ว่าพอเป็นเวอร์ชั่นเกมเต็มออกมาเนี่ยก็ถูกตัดออกไป มันต้องเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรถึงได้หัวกะโหลกใหญ่ขนาดนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกัน จะได้ รับการพูดถึง หรือเปล่าในอนาคต อันนี้ก็ไม่รู้ เป็นบทวิเคราะห์ที่ เมืองนอกเขา เอามาแชร์ให้เราดูเฉยๆก็ตรงนี้เห็นมีจุดไฟแน่นอนว่า
Ah,
เป็นพ่อค้า
welcome, dear customer. Yes, right. Welcome. Please, I'm hungry.
ไม่คุยเยอะบทสนทนามันเหมือนเดิมหมดเลย ก็จริงๆไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญเท่าไหร่นอกจากธนูไฟ ที่สามารถ ซื้อได้แบบไม่จำกัดจำนวน เก่งมาก ยังลุกขึ้นมาได้อีก
Please stop this, good customer.
เอ้า
Please stop.
ตีไปโดน
Box.
อูฐเขา
What the devil's wrong with you?
เออ ทำไมต้องทำให้มันยากขนาดนั้น
You dirty little...
โอเค หมดธุระกับพ่อค้าคนนี้
Melt away with the rest of it.
เราจะทิ้งอูฐเขาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวตีมันมันก็วิ่งไปอีก ฆ่ายาก และก็ตรงนี้เปิดลอสเกรส เป็นหนึ่งจุดที่ใกล้บึงเอโอเนียขึ้นมาอีกหน่อย และก็เพื่อเพิ่มเติมความงุนงง เราจะคุยกับดาร์ธเวเดอร์คนนี้ อุ้ย กดผิด ก็ไม่แน่ใจว่าพูดถึงใครเหมือนกัน เพราะว่าในบึงเนี้ย ถ้าเราเดินทางเข้าไป ก็จะเจอกับศัตรูไม่กี่แบบ แต่ว่าที่สามารถเหวี่ยงดาบได้เนี่ย ไม่นับบอสก็จะเป็น Clean Rod Knight ของมาเลเนีย หรืออาจจะเป็น Invader ของ NPC คนหนึ่ง ซึ่งเรายังไม่ไปพูดถึง และก็ตรงนี้ อนุสาวรีย์สงครามแห่งเอโอเนีย ประมาณว่าราดานกับมาเลเนียเนี่ย ณ จุดตัดสินของการต่อสู้ ความเสื่อมสลายก็ผลิบานออกมา ทำไมถึงเป็นการผลิบาน เดี๋ยวเราจะขึ้น insert ไว้ให้ ถ้าใครเคยดูตัว Cinematic Trailer ตัวสุดท้ายของเกมเนี่ย มันจะมีฉากที่มาเลเนียดวลดาบกับดวลดาบอะไรหรอ <laughs> มาเลเนียดวลกับราดาน แล้วมาเลเนียเนี่ยยอมหลั่งเลือดของตัวเอง ก่อนที่จะระเบิด Scarlet Rot Scarlet Rot เสียงติดขัด <laughs> พูดเยอะก่อนที่จะระเบิด Scarlet Rot ออกมา แล้วทีนี้ visual ของมันเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับดอกไม้ยักษ์ที่ผลิบานออกมา ไอตัวคำบรรยายที่อนุสาวรีย์เนี่ยก็น่าจะหมายถึงเหตุการณ์ในตัวอย่างนี้แหละ สรุปแบบสั้นๆก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเคลิดเป็นยังไงเราไม่รู้แต่ว่าณสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นการกลายพันธุ์ทั้งของสิ่งมีชีวิต อย่างมังกรตัวนี้ก็ด้วย ล้วนเป็นผลกระทบที่มาจากการระเบิดของ Scarlet Rot ของมาเลเนียเมื่อตอนนั้นนั่นแหละ <laughs> พยายามจะพูดให้จบแต่ว่าใจนึงก็แบบกำลังแบบเขาเรียกว่าอะไรเล่าหรือกับดนตรีที่เป็นแบบของบอสตัวนี้อยู่ โอเค มีผู้พิทักษ์ประจำอยู่หนึ่งคน เราจะ <laughs> เป็นศัตรูที่ต่อสู้แล้วมีเพลง เป็นเพลงของมังกร แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ <laughs> บรรยากาศแบบ epic เกินไป กับการสู้กับศัตรูตัวนี้ อุ้ย ได้หมวกมาด้วย ซึ่งก็คงไม่ได้ใส่หรอก โอเค Cathedral of Dragon Communicate Communion <laughs> Communicate อะไรหรอก โอเค เปิด Lost Grace เสร็จแล้ว คล้ายๆกับที่เราเจอใน Limgrave ณ จุดนี้เนี่ย ก็จะมีจุดที่ทำให้เราสามารถแลกหัวใจมังกรกับ Incantation สายมังกรได้ ก็ไม่รู้ว่าต่างจากที่ Limgrave ตรงไหน มีให้เลือกเยอะกว่าหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเราก็ไม่เคยกลับไปเช็คที่ Limgrave เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะแวะไปเก็บแผนที่ แล้วก็ไปเปิด Lost Grace อีกจุดหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับบริเวณเคลิตแถวๆนี้ที่เรามีธุระด้วย และเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าตรงไปยัง Redmane Castle เลย เพราะว่ามีคนกำลังรอเราอยู่ รู้สึกวิดีโอนี้เราพูดได้รัวๆ เพราะว่าไม่ต้องโฟกัสต่อสู้เท่าไหร่ คุยไปแล้วก็ควบม้าไปอย่างเดียว โอเค ตรงนี้บึงเอโอเนียที่เราผ่านมาตะกี้นี้ ตรงนี้ น่าจะเป็นเซลเลีย นครจอมเวทนี่แหละ ซึ่งก็มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ ส่วนอันนี้ Redmane Castle มีพ่อค้าอีกคนหนึ่ง
Buying or selling?
ก็สำหรับเราสิ่งที่น่าสนใจก็คงมีแค่ตัวคุกบุ๊กนั่นแหละ แต่ว่าหมอนี่มันอยู่ใกล้กองไฟมาก เพราะงั้นเราจะไว้ชีวิตมัน แต่เดี๋ยวเราก็กลับมาฆ่ามันใหม่อยู่ดี <laughs> โอเค เมื่อกี้แอบส่องดู มันก็คือบอสตัวนกกระโหลกนั่นแหละ ที่ชอบโผล่มาตอนกลางคืน ก็ยังไม่มีธุระอะไรที่จะต้องไปยุ่งกับมัน เพราะฉะนั้นปล่อยมันเดินตอนกลางคืนไป แล้วก็ตรงนี้ เป็น Lost Grace ที่อยู่ด้านหน้าทางเข้าเซเลีย ซึ่งมีการป้องกัน อาจจะดูไม่แน่นหนา แต่ถ้าเราขึ้นไปเมื่อไหร่ เราก็จะโดนไอ้โทรยักษ์เมื่อกี้แหละ ขว้างของลงมาใส่ อย่างที่บอก ว่าที่เนี่ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเวทมนต์ และก็มีความสัมพันธ์กับพื้นที่ที่เราจะไปลุยกันในภารกิจถัดไปของ Quest Land นี้ด้วย เพราะงั้น อาจจะไม่ได้เข้าไปลุยแบบจริงๆจังๆแบบที่เป็น Playthrough ให้ดู แต่ว่าอาจจะ ไปเก็บวิดีโอมาให้ดูแล้วก็ทำเป็นสรุปคร่าวๆ ว่าพื้นที่นี้เนี่ยมัน มีความสำคัญยังไงบ้าง แล้วก็ในด้านเวทมนต์เนี่ย อุ้ย <laughs> ในที่สุดก็เจอการต่อสู้ที่ไม่คาดคิด เอ้ย Golden Seed จำไม่ได้แล้วว่ามีตรงนี้ด้วย เก็บไปก่อน เก็บแล้วรีบควบไป หลบไออีกาเจ้าปัญหาตรงนั้นกัน เมื่อกี้พูดถึงอะไรนะ เมืองเซเลีย นั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยวเอาไว้ค่อยพูดถึงกันอีกที ใกล้จะถึงแล้ว โอเค อุ้ย โอ้ย ตกใจนิดนึง เมื่อกี้นึกว่าแบบ จะมือไวกระโดดตรงไปแล้ว เป็นหุบเหวพอดี โอเค เปิด Lost Grace ก่อนจะไป เราจะ เก็บไอเทม Mushroom เฮ้ย โอเค เดี๋ยวให้ดูอะไรนิดนึง อุ้ย กดผิด ตรงนั้น จะเห็นได้ว่ามีพวกทหารของเคลิตนี่แหละ ซึ่งก็คือพวก เขาเรียกอะไร Red Mane Soldier ป่ะ นั่นแหละ ก็คือเป็นทหารที่ยังหลงเหลืออยู่ที่นี่ แล้วก็ ยังคงป้องกันบริเวณนี้จากพวกสัตว์กลายพันธุ์ ปล่อยเขาสู้กันต่อไป ข้างหน้าเราก็คือ Red Mane Castle แล้ว แล้วก็ประตูมิติ ซึ่ง ประตูมิตินี้เนี่ย ถ้า เป็นช่วงเวลาปกติมันจะใช้ไม่ได้ พอเราใช้ปุ๊บ เราก็จะเข้ามาด้านในเลย ส่วนไอ้ช่วงเวลาปกติหรือช่วงเวลาที่ไม่ปกติเนี่ย เป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน แล้วเดี๋ยวเราจะ อธิบายอีกทีนึง ว่ามันเป็นยังไง จะเห็นได้ว่าพอเข้ามาด้านในเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ไม่มีศัตรูหรือว่าอะไรใดๆหลงเหลืออยู่เลย แล้วก็ ไปเปิด Lost Grace กันก่อน โอเค พอเข้ามาถึงตรงนี้เนี่ย เราก็จะเจอกับ
Champions! Welcome! The stars have aligned! The festival is nigh! General Radahn, mightiest demigod of the Shattering, awaits you! Champions, prepare for battle! Defeat the General, claim glory, and grab that great rune! A celebration of war! The Radahn Festival!
นั่งอยู่บนหลังม้ามาเกือบทั้งวิดีโอ ในที่สุดเราก็ควบมาถึงด้านในของ Redmane Castle ปราสาทของราชสีห์สีแดง นายพลราดาน แน่นอนว่าเรายังไม่เจอกับตัวเขา แต่เราได้เจอกับผู้กล้ามากมายที่มารวมตัวกันอยู่ในที่แห่งนี้ มีทั้งมาในร่างจริง และก็ร่างฮอโลแกรม ทั้งหมดทั้งมวลมีคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว2คน
Ah, there you are. Took your sweet time. The players are all made up and waiting for the curtain. Let's give them a show to remember, eh? Just don't you go dying on me. For Ranni's sake, too.
คนแรกก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เพื่อนบลาย ที่เจอหน้ากันก็แซวกันนิดหน่อยว่าเรามัวไปโอ้เออยู่ที่ไหน ทุกคนเขาพร้อมลุยกันหมดแล้ว ก่อนจะปลุกใจว่าให้เรามาร่วมสร้างตำนานให้เป็นที่จดจำด้วยกัน แต่อย่าเพิ่งตายไปก่อนล่ะ อยู่เพื่อองค์หญิงแรนนี่ของเรา งานนี้จะต้องสนุกแน่ๆ
Ah, you came. How delightful. Indeed, I thought I might find you here. By the by, do you know for whom this festival is being held? Well, it is none other than General Radahn himself. To think I could face a great champion of the Shattering, a demigod in the flesh. Oh, gosh. In truth, I quiver at the thought. Such is his frightful repute. But the fear simply assures me the ordeal is worth undertaking. Be sure to get a good vantage, my friend. I, Iron Fist Alexander, do hereby vow to unflinchingly brave this ordeal.
คนที่สอง นักรบไห ไอรอนฟิส อเล็กซานเดอร์ เขาดีใจมากที่ได้เจอกับเรา ซึ่งก็คาดไม่ผิดเลยว่าจะได้เจออีกครั้งที่นี่ เขาตื่นเต้นกับเทศกาลราดานนี้มาก นายพลราดาน คือตำนานที่ยังมีชีวิตของจริง ลึกๆ เขาเองก็กลัว แต่ก็เพราะกลัวมันจึงควรค่าแก่การทดสอบความแข็งแกร่ง เขาจะเต็มที่กับการต่อสู้ครั้งนี้ และจะผ่านมันไปให้ได้ คนที่ 3 Finger Maiden เตโรริน่าไม่พูดไม่จาอะไร แต่ให้ท่า gesture อันแสนสุภาพมากับเรา ซึ่งก็คาดเดาได้ว่านี่อาจจะเป็น puppet ที่ซาลูบิสส่งมาช่วยเรากับบลาย ส่วนอีก 3 คนเรายังไม่เคยเจอพวกเขา แต่กว่าจะได้เจอก็คงอีกนาน เพราะงั้นเราจะขอ spoil ที่มาที่ไปแบบสั้นๆ เริ่มต้นที่ Great Horn Targot อัศวินใจบุญ ว่ากันว่ามีผู้มัวหมองนับไม่ถ้วน ที่ได้รับการช่วยเหลือจากเขา และรอดตายใน Land Between Lionel the Lionheart อัศวินผู้กล้าที่ประกาศตนว่าเขาคือพ่อของเฟีย The Deathbed Companion ภายหลังจากที่เธอถูกขับไล่ออกจากตระกูล โอกินะ ผู้ละทิ้งทางโลก มุ่งหน้าสู่เทือกเขาสูง และฝึกฝนวิชาดาบ จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นปีศาจในหมู่นักดาบ นั่นคือเหล่าผู้กล้าทั้งหมดที่จะมาเข้าร่วมสังเวียนเดือดเทศกาลราดาน แต่เราจะยังไม่ได้ไปลุยกันในวิดีโอนี้ เพื่อให้ได้เห็นอะไรที่แตกต่างออกไป เราขอแนะนำให้รู้จักกับรีเบคก้า ผู้มัวหมองสุดคลั่ง ที่โดนอดัมสแมชเชอร์ซัดมาโผล่ที่ต่างโลก ด้วยความคลั่งรักในเดวิดมาร์ติเนส เธอเลยอาละวาดไปทุกที่เพื่อหาทางกลับไปหาเดวิด ที่หน้าเรดเมนแคสเซิลด้วยความไร้สติ เธอเลยบุกเข้าไปแบบโต้งๆ ซึ่งผลลัพธ์นั้นก็เดาได้ไม่ยาก หากเราไม่ได้ทำ quest ของแรนนี่ ปราสาทแห่งนี้จะยังคงมีการป้องกันที่แน่นหนา พูดง่ายๆก็คือ เทศกาลนั้นยังไม่เริ่ม การจะเข้าไปต้องอ้อมไปยังด้านหลังของปราสาทแทน ซึ่งหากเราเข้ามาด้านในในช่วงเวลาปกติ พวกห้องต่างๆ ที่อาจมีสมบัติจะยังเปิดอยู่ ต่างจากช่วงเทศกาลที่ประตูเหล่านั้นจะถูกปิดหมด หนึ่งในไอเทมที่สำคัญที่จะได้จากห้องเหล่านั้น ก็คือ Red Hot Wet Blade ที่ปลดล็อกให้เราสามารถเปลี่ยนอาวุธเป็นธาตุไฟ เหมาะมากสำหรับผู้เล่นสายเฟส และในห้องโถงของผู้กล้าจะกลายเป็นห้องบอส ซึ่งมีอยู่ถึง 2 ตัวด้วยกัน Misbegotten Warrior นั้นไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แต่ Crucible Knight สำหรับเรานั้นน่ารำคาญเป็นอย่างมาก เพราะเป็นศัตรูที่เกราะหนาและโจมตีหนัก ฉะนั้นควรรีบจัดการ Misbegotten Warrior ให้เร็วที่สุด จะได้ไม่ลำบากตอนที่ Crucible Knight นั้นปรากฏตัว เมื่อจัดการเรียบร้อย ก็จะได้รับรูน Great Sword มาเป็นของตอบแทน
Oh, tarnished are you? How did you slip inside with the gate closed? No matter. If you can fell one of them, you're a champion in my book. I am Jerren, foolish old warrior and witness.
ผ่านโถงผู้กล้าเข้ามาด้านใน เราจะได้เจอกับชายผู้ประกาศเทศกาลราดาน เขาจะแปลกใจเล็กน้อยที่เราเข้ามาได้ทั้งๆที่ประตูนั้นปิดอยู่ แต่ก็รู้ได้ทันทีว่าเรานั้นไม่ธรรมดา ก่อนจะแนะนำตัวว่าเขาคือเจเรน นักรบชราผู้โง่เขลา ในค่ำคืนที่ดวงดาวเรียงตัว คืนนั้นจะเป็นคืนแห่งเทศกาลราดาน จัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติและศึกสุดท้ายให้กับนายพลราดาน demigod ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสงครามแชทเทอริงผู้ถือครอง The Great Rune แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเริ่มเทศกาล นอกจาก quest ของแรนนี่ เท่าที่เราไปค้นมา การจะ trigger ให้เทศกาลนั้นเริ่มได้ เราจำเป็นจะต้องไปเปิดใช้งาน Lost Grace ที่ Area Atlas Plateau เสียก่อน เราเองก็ยังไม่เคยลอง ถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้ คอมเมนต์แนะนำกันมาได้เลย ทิ้งท้ายกันด้วยสถานที่แนะนำ ซึ่งเราแนะนำเองเป็นการส่วนตัว มันเป็น dungeon ที่อาจจะไม่ได้ให้ไอเทมที่ OP มาก แต่ก็น่าจะทำให้การเล่นนั้นสะดวกยิ่งขึ้น เริ่มต้นที่ Minor Erdtree Catacomb ที่ติดอยู่กับ Minor Erdtree ที่นี่จะมีบอสรูปปั้นหินคู่ พอจัดการมันได้ เราจะได้รับ Mad Pumpkin Head Ash เป็น Summon Spirit ที่อึดมาก ใครอยากได้ตัวแท้งเราแนะนำเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงต้นเกม ต่อไปเป็น Abandoned Cave อยู่ตรงหุบเขาทางตะวันออกของ Lost Grace Smoldering Wall ที่นั่นจะมีบอส Cleanrot Knight มาแบบแพ็คคู่เหมือนกัน เมื่อจัดการลงได้เราจะได้รับ Golden Scarab Talisman ช่วยเพิ่ม rune ที่ drop จากศัตรูมากขึ้น ใครอยากฟาร์ม rune เยอะๆ เราแนะนำเป็นอย่างยิ่ง สุดท้าย Forsaken Ruin ด้านล่างของ Lost Grace Rotwild Balcony ตรงนี้เราจะต้องใช้ Stone Key 1 อันเพื่อเปิดเส้นทาง ด้านล่างมี Sword of Saint Trina เป็นดาบที่มีเนื้อเรื่องเสริมที่เราจะได้พูดถึงกันอีกครั้งในวิดีโอถัดๆไป